สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่น mage สุดโหดสุดอันตรายอย่าง Iggy กันนะฮะทุกคน บอกเลยนะครับว่า mage ตัวนี้เนี่ยมัน skill ได้รัวมากเลยเฮ้ยมันเกี่ยวกูแม่นจังไว้น้องเย็นๆโอ้โหแม่งเปิดมาก็เกี่ยวกูเลยโอ้โห skill หนึ่งมันค่อนข้างจะแรงมากนะครับสำหรับ Iggy นะครับถ้าโดน skill 2แปะไปแล้วก็ปาหนึ่งรัวๆเลยนะ ถ้าใครโดนไปนี่คือแบบหมดหลอดนะฮะ จังหวะต้นเกมนี่คือโดนแน่จังหวะเนี้ยผมบอกเลยแต่เมื่อกี้ก็โดนมีนาเกี่ยวไปแล้วนะ ปัดโถทำให้พี่ภาพพจน์ดูเย่นะไอ้น้องมีนา จังหวะนี้ก็คือเราก็เคลียร์ wave กลางนะครับเพราะว่า wave กลางเนี่ย มันสำคัญมากสำหรับ mage เลยนะครับน้องโอ้ยโดนลอยอีกแล้วกูจะตายเดี๋ยวเกี่ยวกู เกี่ยวกูแล้วไอ้สัตว์ยังไม่ flick จะแข็งใจไว้โอ้โห วันนี้มีนาเขาก็ คุมเลนกลางเลยนะ ดักเกี่ยวผมรัวๆเลยนะเลนบนเห็นว่ามันกำลังบวกกันนะผมก็เลยเดินเป็นช่องเท่าไหร่นะเพราะว่าคิดว่าเขาน่าจะเอาคาบอร์ดแน่เลย โดนพี่น้องคิกซี่แหละมีโดน ปลารัวปลารัวปลารัวเฮ้ยมันตายยากจังคิกซี่ นี่ไงปลารัวครับ เห็นไหมทุกคนถ้า skill 2แปะแล้วเรากด skill 1แช่ไว้นะครับโดนศัตรูรัวๆใช่ไหม มันก็จะปารัวๆนะครับ stamina มันจะไม่หมดนะสำหรับ Iggy นะทุกคน ต้องดีแหละช็อตนี้ไม่ไหว แล้วเราก็กลับมาอยู่ที่เลนของเราต่อนะครับเคลียร์ wave ไปนะเพื่อจะได้ไปเติมเพื่อนนะไอ้คิกซี่นี่ skill โดนกูหลายรอบแล้วนะเฮ้ย ยังไงไว้น้อง เราก็ไปเล่นมังกรต่อนะครับเพราะเพื่อนมามังกรกันแล้วไงเราก็ต้องมาช่วยนะครับเพราะเราเป็น mage ที่ดีนะครับเราต้องมาช่วยมังกรนะจังหวะนี้ ข้อเสียของ Iggy ก็คือเวลาเข้าไปตี object เพื่อนนะครับ skill หนึ่งมัน ไม่ดี mana นะถ้าเราแปะ creep ไป skill สองอะ แล้วกด skill หนึ่งไปมันจะไม่รี stamina ให้นะครับ มันก็จะหมดนะครับเราก็จะได้ตีธรรมดาใส่มังกรเดิมนะ แต่การเคลียร์ creep ของมันนี่คือไวมากนะครับส่วน Iggy เนี่ยบอกเลยแป๊บเดียว creep หายครับตรงนี้ต้องเดินไป ulti ใส่สักหน่อยแล้วไอเทล มึงจะแหลมกันไปแล้วน้อง เล็งก่อนนะ ตรงนี้แหละบุ้ม บอกเลยว่าเจ็บนะฮะโดนพี่เชื่อไหมช็อตนี้เจ็บเอาอีกดอกไหม นี่ไงโอ้โหเทล บอกเลยนะ เฮ้ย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 มันแค้นปุ๊บเฮ้ยใจเย็นสิเพื่อนนะโถ คิกซี่จะปิดตูดผมนะเมื่อกี้นะ ถ้าวิ่งไม่ทันนี้ผมน่าจะล่วงนะครับก็วิ่งกลับมาอัพกลางแล้วก็ขึ้นบนต่อนะ ก็ตาม step นะครับแต่ถ้าบนไม่มีอะไรให้เล่นแล้วก็ จะเล่นเอาวะ โดนดึงดูเชิงก่อนแล้วกันนะเผื่อมีอะไรให้เล่นไม่มีอะไรเล่นแล้วก็รอรับ wave กลางเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า wave กลางแผนนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะได้ตังค์เยอะนะครับพยายามอย่าพลาด wave กลางดีกว่านะทุกคน ถ้าพลาด wave กลางนี้เราก็จะไม่มีตังค์นะครับ นอลอดนอนอยู่นี่ปะน้องโดนพี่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 น้องมันไม่ถึงวะโถ เดินไวยังวะไอ้มาลอด เนี่ยเราก็ไปเติมบนต่อนะครับเพราะว่าเพื่อนเราไปบนหมดแล้วนะยีน่าก็ว่าบนนะครับวันนี้ก็เลง ulti แม่นไป ป่าเข้าหัวโดน3จังหวะนี้ไอเทล โดนพี่น้องปาไม่ถึงติดคลิปไม่เป็นไรอู้สิบหมดนะครับโอ้โห นี่ครับถ้าเกิดว่า creep อยู่ใกล้แล้วกด2แล้วรัวแม่งโดน creep แม่งทุกคน แล้วก็ปาไป stamina มาเฮ้ยใจเย็นมาหลอดโอ้แม่งกูโดนอย่าเพิ่งเพื่อนกูเกี่ยวกับ flicker หลบ ปาแม่งเลยไงน้อง ดึงกู <laughs> ดึง โดนเกี่ยวเธอโดนชนอีกก็เถอะ เกือบไปสวรรค์นะช็อตเมื่อกี้เนี่ย ดีนะยังผิวอยู่นะฮะ ฟิกโลแบบดิจิมอน โง่มาอีกแล้วกู <laughs> มาอีกแล้ว ไอ้ซี่หมันไส้มันมากเลยฮะสักทีดิ นี่มึงสักทีดิครึ่งหลอดเนี่ยโคตรแรงนะฮะทุกคน ulti Iggy เนี่ยอุ้ยมันก็แรงเหมือนกันว่ะ <laughs> เฮียโดน skill หนึ่งมันก็แรงกันนะแต่ของเราต้องเป็น ulti นะ <laughs> ของวันนี้แค่ skill หนึ่งก็พอละ เดี๋ยววันนี้ก็ยีน่าดักอยู่นะครับก็รอดูนะครับว่าคิซี่มันจะออกมาเคลียร์ไหมนะ ไม่มานะครับโอ้คิซี่มันเดินลงล่างไปแล้วครับตอนนี้เพื่อนกำลังบวกกันอยู่มา เดินมาไงไม่รู้ เลยต้องดู ulti พี่แล้วป่ะช็อตเนี้ย หามุมก่อนนะ มันไม่เห็นว่ะมีแค่มีนายังไม่อยากปาน้องเฮ้ยคิซี่ ต้องหามุมปาทุกคนให้มันโดนคิซี่กับเทลนะ เก็บเรื่องแล้วกันนะ เพื่อความชัวร์ทุกคน ไอเทลไอเทล เพื่อนตีจบตีงั้นเหรอมีนามาเฮ้ยมีนาฟิกเกี่ยวกู อย่าพึ่งโอ้โหฟิกหลบดิจิมอนโอ้มันหลอดโดดใส่เฮ้ยเหี้ยแม่ง อะไรวะเนี่ย ulti สวนพิซี่แตกน้องโดนพี่เล็งมานานแล้วนี่ก็ปาแม่งเลยปาเข้าไป ล่วง บอกแล้วนะ อย่าเกี่ยวพี่พี่ปาสวนนั่นนะน้องนี่ไง นี่ไงมาหลอดเป็นไงล่ะโดนพี่ปาเข้าไป ปลาดักทางเป็นไงล่ะน้องเจ็บไปดิมันไม่ค่อยเข้ามาหลอดเลยวะ <laughs> จากวันนี้ก็ไปเอาป้อมดีกว่าเรา เฮ้ยมีคนบวกกันตรงนี้ นี่ต้องโดนผมแปะแล้วก็ปา รัว ปารัวปารัวก็เฮียแล้วมาไงเนี่ย ไม่ไหวแล้ว มานี่ solo queue มาเลยไอ้มาไอ้มาไอ้มาเป็นยังไงล่ะน้อง ผม solo queue มาครับเป็นยังไงเมื่อกี้เนี่ยเดินมาตีแปะใส่มาหลอดแม่งเลย เฮ้ยเจ้า ไม่โดนใครเลยแม่งเอ้ยโดน <laughs> พื้นแตกไอ้เหี้ย ก็เหลาป้อมเลยแล้วกันนะมาขนาดนี้แล้วนะครับเฮ้ยมีนะอุ้ยมันจะเกี่ยวกูเดี๋ยวไอ้ต้นมันเกี่ยวแม่นมากเลยนะทุกคน นี่กูปาใส่บ่อเลยกูไม่ไหวแล้วเกี่ยวกูแม่นเกินนะ เฮ้ยมันจะเกี่ยวอีกแล้วนะมันจะเกี่ยวแน่นอนไอ้มีนะโอ้โหแม่งเดินบุ่มๆเข้ามาเกี่ยวเลยน้องดูดิ มันจะเกินไปโอ้โหเพื่อนกูตายหมด <laughs> แบบนี้ก็ต้องกลับเลยทุกคน โอ้โหเมื่อกี้นี่มีนาเกี่ยวแม่นมากเลยนะฮะ เกี่ยวแม่นไม่พอแม่งเดินเดินทะลุมาเลยอ่ะ ไอเราก็ทำได้แค่ผลักแค่ครั้งเดียวนะทุกคน ที่เหลือมันก็วิ่งมาสวนเลยนะครับเราก็ออกตัดเลือดมาให้ทีมหน่อยละกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามีนาเริ่มมีปัญหาแล้วนะ ระเบิดเช็คไปก่อนโดนนะคิกซี่ครึ่งหลอดนะครับทุกคน อุ้ยเพื่อนโดน วิ่งไปก่อนนะเผื่อทัน เฮ้ยกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยกูค้างโอ้โอ้อุ้ยอุ้ยจะตายโอ้ยฟิกเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหเน็ตแดงนะทุกคนเมื่อกี้เห็นปะ มีเน็ตแดงนะครับล่วงเลยเกือบล่วงนะ เกมดีจริง <laughs> เล่นเล่นอยู่เน็ตแดงน่าจะเป็นที่เน็ตผมนะครับเมื่อกี้ เกือบตายนะอยู่ดีก็เน็ตแดงวะโถ จังหวะนี้เราก็มาดักหน่อยละกันนะเผื่อไอเทลมันเดินมาเฮ้ยมันเดินมาจริงแต่มันเห็นแล้วปะ ปาไปก่อนครึ่งหลอด แล้วจังหวะนี้มีหน้าเข้าไปทันนะทันเมื่อกี้โดนนะเทล บอกเลยนะครับยืนหยันขนาดนี้เชียวเวฟไวมากครับสำหรับอิกกี้นะ แล้วก็ สำหรับผู้ชมที่เข้ามาดูผมแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อนๆของเพื่อนๆดูหน่อยนะครับ จะได้แบบติดตามผมเยอะๆหน่อยนะครับคลิปผมจะได้แบบมี rerun ทุก วันนะทุกซีซั่นเลยนะทุกคนนะ <laughs> แล้วมาติด top ช่องเกียร์หน่อยนี่กัน อันโธ่ เพิ่งทำมาได้ประมาณไม่กี่คลิปนะทุกคนก็เป็นกำลังใจผมหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ก็ ulti รอแล้วกัน เลี้ยงหลังนะทุกคน นี่โดนลมแม่งเอ้ย ไอ้มาหลอด โดนพี่ผลัก skill หนึ่งรัวๆเนาะจังหวะนี้โดนปลาทั้งวันนะผมบอกเลยนะแต่ไอ้นี่ก็ยิงกูทั้งวันเหมือนกันโอ้โหไอ้เทล อีบีเนี่ยยิงกูทั้งวันไอ้มาหลอดปลาไม่งเลยไม่เข้าเลยทุกคนโอ้ยคิกซี่ใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกัน กูจะไม่เอาดีกว่า จะตายหาแล้วโดน เอาอีกแล้วไอ้มีนา เข้ามาเกี่ยวอะฮะโดนพี่จังหวะนี้เหลารัวปลารัวอันติเข้าข้างหลัง ปรึ้งโอ้ไม่ตายได้ยังไงวะน้องไอเดียว ตอนนี้พี่ไม่ยอมฟิกตามเข้าไป skill สองบูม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 โดนพี่ไอ้น้องบอกแล้วนะครับว่ามันแรงแค่ไหน จะมาเข้ากับพี่แล้วปาเข้าไปข้างหลัง พื้นแตกอีกแล้วกู <laughs> พื้นแตก มึงมานี่มา พี่จะปาบอกข้าบอกเอ้ยไอ้มีนาไอ้ตัวนี้ไม่เอาเพื่อนอุ้ยก็เกี่ยวไม่โดนเป็นไงล่ะ ปาซ้ำไปอีกทีหนึ่ง อุ้ยอุ้ยพิกซี่ยา <laughs> เมื่อกี้ก็โดนคิกซี่สังหารไปนะทุกคน โอ้โห skill มึงนี่มันไกลกว่ากูอีกเหรอฮะ ไม่ไหวแล้ว ulti ยัดหน้ามันโดน3ตัวไปดิไอ้หมาต้องลงมานะครับโดนผมปาขนาดนี้นะครับแล้วก็ปาแบบ stamina ไม่ลดนะเรียบร้อยเรียบร้อยจังหวะนี้ต้องตายหมด map แล้วเฮ้ย map เหี้ยอะไรล่ะ <laughs> บอลหลอดโดดช็อกแล้วยิงยี่ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ผมก็ตายตอนจบอีกแล้วครับเอ้า จังหวะนี้คาเฟนี่ก็เป็นควานคิวเลยโอ้เก็บ4ไปครับ ผมตายตอนจบอีกแล้วนะทุกคน <laughs> ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน